สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมา พาชมพัฒนาการของน้องกระต่ายฮอนแลนด์ลอปของเรานะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้าที่เราได้อัปโหลดไปสองคลิปนะครับ มีผลผลงานผลการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่อายุน้องศูนย์วันเลยนะครับ ถึง ยี่สิบ วัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาติดตามพัฒนาการของน้องนะครับ ในอายุ ยี่สิบเอ็ด วันถึงประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ นี่นะครับ น้องอายุได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นตัวพี่ชายนะครับ แล้วก็นี้เป็นตัวคุณแม่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ เด็กๆกำลังดื้อเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ เหมือน เอ่อ ช่วงนี้อากาศที่บ้านนะครับ จะเย็นลงนิดหน่อยนะครับ เด็กๆก็จะชอบมาซุกกันเป็นพิเศษนะครับ นี่สังเกตได้จากลมเลยนะครับ ลมที่พัดขนน้องนะครับ ก็ อ่า อากาศจะเย็นลงนิดนึงนะครับ เด็กๆก็จะชอบมาซุกกันนะครับ นี่นะครับ พฤติกรรมของเขา อยู่เป็นฝูงน่ารักมากเลยนะครับ นี่นอนซุกกันกอดกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เอาข้าวโพดมาให้คุณแม่เนาะ เพื่อบำรุง นมนะครับ ก็จะมีตัวสีขาวเมื่อกี้นะครับ ก็อยากลองมาแทะดูนะครับ แล้วก็นี่น้องตัวนี้นะครับ น่ารักมากเลย หูเริ่มตกแล้วนะครับ พอกินอาหารเสร็จ น้องก็จะชอบ เล็มขนนะครับ เลียขนนะครับ เลียบริเวณเท้าบริเวณหูนะครับ แล้วก็อย่างเช่น ที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ จะเป็นเลียขน ให้ตัวอื่นนะครับ แล้วก็เลียให้เท้าตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของกระต่ายแล้ว เขาเป็นสัตว์ที่ชอบสะอาดนะครับ นี่ชอบทำความสะอาดให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับคุณแม่ของน้อง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยืนดูอะไรไม่รู้นะครับ น่ารักมากนะครับ อ้วนกลมเชียว นี่ ตัวนี้ น้องน่ารักมากเลยนะครับ ที่กำลังทำความสะอาดอยู่เมื่อทำความสะอาดขนอยู่เมื่อกี้เนาะ นี่แล้วก็ทำต่อนะครับ นี่นะครับ อีกวันถัดมานะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ นี่หูน้องก็เริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตได้จากหูน้องเนาะ จะยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ตกลงมาในที่สุดนะครับ ตอนนี้หูน้องก็กำลังยาวขึ้น แต่ว่ายังไม่ตกนะครับ หูตอนนี้ก็ยาวไปถึงด้านหลังแล้วนะครับ จะมีแต่นี่ตัวนี้นะครับ ที่หูน้องเริ่มตกแล้วนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อย ก็ อาจจะตกมาทั้งสองข้าง ตัวนี้คือตัวผู้ ตัวผู้นะครับ เป็นพี่ใหญ่เลยเนาะ น้องจะตัวโตกว่าเพื่อนนะครับ กินอาหารเก่งมากๆ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกน้องๆนะครับ พวกนี้ก็กินเสร็จก็นอนนะครับ นอนขี้เกียจเลย นี่ก็ตกแต่งขนนะครับ ตามสไตล์ของเขา เลียเล็มแล้วก็กัดแทะนะครับ นี่พวกนี้ก็ดูทำหน้านะครับ หน้าง่วงนอน นี่หน้าง่วงอีกแล้วนะครับ วันๆไม่ทำอะไรเลยนะครับ มีแต่กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน วนไปอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ กระต่าย กินนอนแล้วก็ทำตัวน่ารักไปวันๆ นี่นะครับ น้องก็เริ่ม รู้จักกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ เนื่องจากก็จะมีคุณแม่ของน้องนะครับ มากินให้ดูเนาะ แล้วน้องก็เรียนรู้พฤติกรรมจากคุณแม่นะครับ กินเสร็จก็มานอนอีกแล้วนะครับ นี่สีขาวตาแดงน่ารักมากนะครับ หูสีชมพูนะครับ ส่วนคุณแม่ก็ตาแบ๊วเชียวนะครับ นี่เลย โดดไปมานะครับ ดื้อซนตามประสา กระต่ายเด็กนะครับ กินแล้วก็นอนนะครับ ตัวพี่เนาะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวน้องๆ จะชอบมานอนซุกกันนะครับ นี่เลย ซุกกันจมูกดุกดิกน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวซูมดูให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ หูชมพูตาแดงนะครับ อันนี้เป็นพี่ใหญ่นะครับ สังเกตได้เมื่อเทียบกับตัวน้องๆนะครับ น้องจะตัวอ้วนเป็นพิเศษ ตัวอ้วนตัวโตเป็นพิเศษเลยนะครับ เมื่อจับขึ้นมาแล้วก็จับได้เลย รู้เลยนะครับว่าตัวโตมาก เพราะว่าท้องใหญ่ท้องอ้วนนะครับ แล้วก็แข็งแรงกว่า ตัวเด็กๆมากเลยนะครับ นี่ ก็นอนนะครับ นอนซุกกันสามตัวเลย นี่นะครับ น่ารักมากๆเลยครับ ตอนนี้อายุน้องก็ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ น้องก็ กินแล้วก็นอนช่วงนี้ก็ จะ จะเอ่อพัฒนาการของเขาก็คือ จะขนเริ่มยาวขึ้นขนเริ่มหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวจะเริ่มโตมากขึ้น นี่แล้วก็จะไม่รู้ทำไมจะชอบ ลงไปนอนในที่แคบๆนะครับ เหมือนจะชอบเป็นพิเศษ นี่นอนสามตัวเลย นี่นะครับน้องเราก็จะให้หญ้าแห้งกับน้องนะครับ น้องก็จะมากินหญ้าแห้งนะครับเราจะให้เป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะครับนี่ อาหารเม็ดเช่นกันนะครับ เราก็จะให้วันละสองมื้อนะครับ แต่ว่ามื้อละเต็มถ้วยแบบนี้เลยนะครับ เช้าหนึ่งถ้วยเย็นหนึ่งถ้วยนะครับให้ตอนเช้าก็คือให้เต็มถ้วยเย็นมา อาหารเม็ดจะเหลือประมาณก้นถ้วยนิดนึงนะครับ พอตอนเย็นมาแล้วก็มาเติมให้อีกเต็มถ้วย ตอนเช้ามาอาหารเม็ดก็จะเหลือประมาณก้นถ้วยพอดีนะครับเราจะให้แบบนี้วนไปแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับเพื่อที่จะให้น้องเนาะได้กินอย่างเต็มที่เติบโตแข็งแรงมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ นะครับนี่ น่ารักมากๆเลยนะครับ หญ้าก็เหมือนกันนะครับให้กิน ไม่จำกัดนะครับเติมให้ตลอดเวลาเลย นี่กินเสร็จแล้วก็ มานอนนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็สังเกตได้นะครับหูน้องนะครับ เริ่มจะตกลงมาแล้วนะครับ ตกมา ตัวละหนึ่งข้างนะครับ นี่เลย ตอนนี้อายุประมาณก็ สามสิบกว่าวันแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็กินเก่งนะครับ น้องเป็น กระต่ายเด็กน้อยตัวเล็กที่สุดเลยนะครับตัวนี้แต่ว่า น่ารักสุดๆนะครับตัวนี้ แล้วก็พี่ใหญ่นะครับนี่สีสวยมากเลยครับชอบสี ของพี่ใหญ่มากเลย จะสีคล้ายๆแม่เขาเนาะแล้วแต่ว่าก็จะเข้มกว่านิดนึง นี่ครับ น้องๆก็กินแล้วก็นอน นอนนะครับ อยู่ในโหมดทำความสะอาดขนนะตอนนี้ นี่ พี่ใหญ่ก็ หากินไปเรื่อยนะครับ ตัวใหญ่มากเลย นี่ ขนปุกปุยแล้วนะครับ กำลังน่ารักเลย นี่ซุกกันเลยนะครับ อืม หูก็เริ่มตกแล้วนะครับ นี่สังเกตได้เลย ตกตัวละหนึ่งข้างนะครับ <laughs> ในช่วงนี้เรามองว่า เอ๊ะ อาจจะตลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าหูตกตัวละหนึ่งข้างเนาะ มันดูแบบ ดูไม่สมบูรณ์ยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าอีกข้างนึงเดี๋ยวหูน้องก็จะตกตามมานะครับ เป็นหูตกทั้งสองข้างนี่ ก็ทำความสะอาดขนให้พี่น้องนะครับ ให้ตัวเองแล้วก็ให้ พี่น้องด้วย เลียนะครับ นี่ก็คือคุณแม่นะครับ ตาแป๋วมาก น่ารักสุดๆเลย เลียแทะเล็มขนนะครับ นี่นะครับ เราเอาน้องมาดูนะครับ นี่จับออกมาดูน่ารักมากเลย อายุน้องประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก วันแล้วนะครับ ตอนนี้ หูก็เริ่มตกทั้งสองข้างแล้วนะครับ นี่น่ารักมาก นี่นะครับ หูตกทั้งสองข้างแล้ว น้องจมูกขาวนะครับ ตัวอื่นก็ กำลังเริ่มตกนะครับ ในช่วงวัยนี้ก็เป็นวัยที่กำลังซนมากๆนะครับ จับไม่ได้เลย จะกระโดดหนีตลอดนะครับ เพราะว่าซนแล้วก็น้องแข็งแรงมากๆนะครับ นี่หูตกแล้ว เราก็จับตัวพี่ใหญ่ออกมาให้ดูกันนะครับ นี่สีสวยมากเลย สีเหมือนประมาณช็อกโกแลตอ่อนๆนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วเราก็ วันถัดมานะครับ เราก็ให้อาหารน้องนะครับ เป็นหญ้าขนนะครับ สังเกตหูน้องนะครับ ตัวสีขาวก็มีเริ่มตกทั้งสองข้างแล้วนะครับ นี่ ให้หญ้าขนน้องเนาะ นานๆทีเพื่อได้กินอาหารที่หลากหลายนะครับ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ กินแล้วก็นอนนะครับ นี่หูตก ดูสังเกตได้จากหูน้องเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ตกทั้งสองข้างแล้วก็ตกประมาณสามตัวแล้วนะครับ นี่จะน่ารักปุ๊กปิ๊กเป็นพิเศษเลย นี่นะครับ ส่วนตัวพี่นะครับ โตแต่ตัวเนาะ หูยังไม่ตกนะครับ อืม อืม ตัวอื่นหูตกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ สองตัวนี้หูตกน่ารักสุดๆไปเลยนะครับ หูสีชมพู ตาสีแดง นี่มองหน้าน้องดูหน้าน้องน่ารักมากครับ นี่แบ๊วแบ๊ว นี่นะครับ ตอนนี้อายุน้องก็อายุได้ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า วันแล้วนะครับ สังเกตได้จากหูที่เริ่มตกขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกินอาหารได้เองอย่างเก่งมากๆแล้วนะครับ นี่หน้าตาน่ารักบ้องแบวมากเลยนะครับ คุณแม่ก็มากินเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวน้องก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีพัฒนาการอัปเดตยังไงอีกเดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย